บังนิสเลดคาวตัวช็อปครับ นี่วันนี้มี Honda Civic Dimension นะครับ หรือ Civic ES นะครับ สีบรอนซ์นะครับ Silver ล้อเบิกให้ใหม่ครับ CE 8น็อตใหม่ นี่เนี่ยครับ ทรงเตี้ยๆหมอบๆนะครับ คันนี้ยกขึ้นได้นะ ถ้าว่าไม่ชอบเตี้ยมากนะครับ เป็นโช้คทำ strut นะ มีปลายท่อ มีลิ้นหลังเนี่ย มีท่อ มีแก๊ปหลัง คันนี้เป็นตัวรถเป็นปี 2005 นะครับ 2005 แท้ๆในรถก็มีของแต่งนะครับ มีคอยกพับได้นะครับนี่ พวงมาลัยนะครับ มีจอ Pioneer Defi นะครับ ใช้งานได้หมดนะครับตรงนี้ ระบบไฟฟ้าอะไรเนี่ยเราใช้ได้ครบเลยนะครับเบาะหนังสวยๆนะครับ เบาะหนังเดิมๆนะครับดูสะอาดสะอ้าน กระจกเลนส์ตัดแสงนะครับ เลนส์ฟ้าตัดแสงของโรงงานนะครับนี่ ดูครับ body เดิมๆเพจเดิมๆครับ บาร์โค้ดอยู่ครบเลยนะครับ เครื่องสะอาดเลยนะครับ ขับดีครับช่วงล่างเครื่องเกียร์ปกติเลยนะครับ คันนี้เสนอขายราคา 139,000 บาทนะครับ ปี 2005 นะครับ สี silver นี่ สนใจติดต่อ 096-671-7515 นะครับ หรือ add ไลน์ผมมาส่งรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้ได้นะครับ ร้านอยู่บางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยนะครับ ขอบคุณครับ